ก็หนังสืออ้างอิงนะคะ ก็จะมาจาก Wortschatz und Grammatik A1 วันนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อการใช้ du และ Sie จะใช้ตอนไหนกับใครนะคะ แล้วก็จะใช้ในกรณีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกรณีแรกนะคะ Du Du ที่หมายถึงแกที่หมายถึงเธอนะคะ หรือที่ใช้กับคนสนิทสนิทเนาะ ใช้กับคนในครอบครัว ใช้กับคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือจะใช้ในกรณีผู้ใหญ่นะคะ ใช้กับเด็กเล็กๆที่อายุไม่เกิน 15 ปี โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันนะคะ Du นะคะ ก็จะใช้ในกรณีเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ คือคนในระดับเดียวกันเนาะ Kollegen zu Kollegen เพื่อนร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานก็จะพูดภาษาเดียวกันนะคะ ใช้กูมึงกูมึงหรือแกแกเธอเธอก็ได้นะคะ แต่ว่า du เนี่ยมันหมายถึงอันเดียวคนเดียวนะคะ เป็นเอกพจน์เนาะ ส่วนกรณีที่2นะคะ ก็จะใช้กับเยาวชนคนหนุ่มสาวนะคะ ที่มีอายุน้อยกว่า 25 ปี กับคนหนุ่มสาวด้วยกัน กับวัยรุ่นด้วยกันนะคะ เห็นไหมคนระดับเดียวกัน อายุไล่เลี่ยใกล้เคียงกัน ก็จะใช้ du form เหมือนกันนะคะ Junge Leute unter 25 Jahre zu jungen Leuten ต่อไปนะคะ กรณีที่ 3 ก็จะใช้ในกรณีเพื่อนกับเพื่อนนะคะ เพื่อนกับเพื่อนคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ แต่พอเป็นเพื่อนกันแล้วปุ๊บ ก็จะใช้ du form ทันทีเลย ก็จะเรียกเธอเธอแกแกได้ ไม่มีปัญหาค่ะ Du เนี่ยจะใช้ในกรณีที่แบบสนิทกันนะคะ หรือแบบไม่เป็นทางการเนาะ หรือเป็นกันเองมากๆ ต่อไปนะคะ กรณีที่ 4 จะใช้ในกรณีที่ผู้ใหญ่นะคะ พูดกับเด็ก หรือพูดกับพวกคนอายุน้อยๆนะคะ คนอายุที่น้อยกว่า 15 ปี ก็จะใช้ du ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะใช้เด็ก ใช้แทนเด็กว่า du นะคะ เธอเธอในภาษาเยอรมันก็จะเป็น Erwachsene ก็แปลว่าผู้ใหญ่นะคะ zu Kindern หลัง zu เนี่ยมันจะต้องเป็น dative นะคะ Kinder ก็เลยเติม n อีกตัวหนึ่งก็เลยกลายเป็น Kindern und Jugendlichen bis circa 15 Jahre เห็นไหมคะ ในกรณีที่ใช้ Du ก็คือเป็นผู้ใหญ่พูดกับเด็กนะคะ หรือว่าพูดกับคนอื่นเนี่ยที่มีอายุไม่เกิน 15 ปี และกรณีสุดท้ายนะคะ จะใช้ Du ในกรณีที่เป็นนักศึกษากับนักศึกษาด้วยกันนะคะ Studenten zu Studenten หรือคนในระดับเดียวกัน คนในครอบครัวเดียวกัน ก็สามารถใช้ Du form ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูกรณีการใช้ Sie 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 ตรงนี้นะคะ ก็หมายถึงคุณหรือท่าน คุณหรือท่านนะคะ จะใช้ในกรณีที่มันเป็นแบบ formell ที่แบบเป็นทางการมากๆเลย หรือเป็นการเจอกันในครั้งแรกนะคะ เราจะใช้กับทุกคนเป็น Sie หมดเลย เพราะว่าเราแสดงถึงความสุภาพนะคะ höflich ก็คือแบบมันสุภาพมากๆเลยนะคะ กรณีที่1นะคะ ที่จะใช้ Sie form ก็คือ พนักงานนะคะกับผู้บังคับบัญชาการหรือพนักงานกับหัวหน้า หรือจะเป็นหัวหน้านะคะกับพนักงานทุกคน ก็อาจจะใช้ในส่วนของ Sie ด้วยนะคะ Sie เนี่ยนอกจากจะแปลว่าคุณคุณหรือท่านท่านแล้วนะคะ ยังสามารถใช้ในกรณีที่เป็นแบบมากกว่า 1 คนได้ด้วยนะคะ ใช้ได้ทั้งเป็นเอกพจน์แล้วก็เป็นพหูพจน์นะคะ ในกรณีที่แบบสุภาพเนาะ ตรงในภาษาเยอรมันนะคะ พนักงานกับผู้บังคับบัญชาการหรือพนักงานกับหัวหน้าเนี่ยก็คือ Mitarbeiter zu Chefs แล้วก็หัวหน้านะคะกับพนักงานก็จะเป็น Chefs zu Mitarbeitern ในกรณีที่2นะคะ เด็กนะคะใช้กับผู้ใหญ่ที่แปลกหน้านะคะ หรือคนที่ไม่รู้จัก เด็กก็จะใช้กับผู้ใหญ่ที่แปลกหน้าหรือคนไม่รู้จักเนี่ยก็จะใช้ Sie form เสมอเลยนะคะ Kinder zu fremden Erwachsenen immer Du Form benutzen นะคะ และกรณีสุดท้ายนะคะ คนแปลกหน้าที่มีอายุมากกว่า 25 ปีนะคะ เจอกับคนแปลกหน้า เวลาที่แปลกหน้าแปลกหน้าเจอกัน ก็จะใช้ Sie form เสมอเลย เพื่อแสดงความสุภาพนะคะ แล้วก็จะใช้อย่างเป็นทางการ และนอกจากนี้นะคะเราก็จะใช้ในการติดต่อราชการนะคะ หรือไปสมัครงาน หรือไปสถานที่ราชการ หรือไปสถานที่อื่นๆ ก็ตามที่เราเจอคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เราก็จะใช้ Sie form เสมอเลยนะคะ คนแปลกหน้าก็คือ fremde Person zu fremden Personen คนแปลกหน้ากับคนแปลกหน้า